เอาละนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีไปกับวัยรุ่นไทยหัวใจเสี่ยงดวงทุกท่านด้วยนะวันนี้พบกับกระผมคนเดิมเฮียบัฟคนดีคนเดิมของทุกท่านอีกแล้วนะฮะ พูดวกวนจังเลยเว้ยเฮ้ยเฮียเคจะอัดคลิปสักลืมปิดเสียงไลน์โทษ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 เดี๋ยวขอปิดแป๊บหนึ่งนะฮะ มันลืมปิดอะไรอันนี้ปิดก่อนปิดก่อน โอเคปิดแล้วมาต่อ วันนี้เฮียบัฟมาเล่นสล็อตอีกเช่นเคยนะฮะเป็นเกม LUCKY NEKO ของค่าย PG นั่นเองเป็นค่ายที่แบบว่าเฮียบัฟ in love มากๆเลยเฮียภาษาอังกฤษด้วย เป็นเราคือเฮียบัฟไม่เคยอัดเกมนี้ลงนะแต่ว่าเฮียบัฟเนี่ยชอบเล่นเกมนี้มากเห็นนะครั้งล่าสุดก็แตกไป 17,000 แล้วเฮียก็ถอนออกมาแล้วนะแล้วก็ฝากเข้าไปเพิ่มอีก 5,000 เพื่อไปเล่นแบบว่าเล็กๆน้อยๆขนมกรุบให้น้องๆดูซะหน่อยมาซื้อ free spin ให้น้องดูซะหน่อยนะ วันนี้ถอนเท่าไหร่ดีไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวขอหมุนเซิร์ฟไปสักหนึ่งทีก่อนแล้วกันที่1 บาทนิ่ง หมุนนี่สักทีที่1 บาทเฮียบัฟลืมบอกนะตอนนี้เฮียบัฟเล่น 4:24 นะครับผมเผื่อใครที่แบบว่าเอ้ยอยากรู้เวลานะเหมือนเดิมนะ แล้วก็เล่นอยู่ในเว็บลูก้า289เหมือนเดิมนะครับเว็บที่เฮียบัฟแบบว่า ชอบอ่ะมันฝากถอนโอนไวดีชอบชอบชอบ โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าเราซื้อที่ราคาแรกที่10 บาทก่อนแล้วกันนะเทสดวงก่อนแล้วกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ ก่อนหน้านี้นี่มันแตกดีจริงๆเลยไม่รู้ว่ารอบนี้จะแตกดีหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าเกมแมวเนี่ยถ้าแตกก็คือแตกหนักมากนะถ้าไม่แตกก็คือ นั่งหน้าแห้งกันเลยทีเดียวแหละครับผม พัดมาแล้วคูณ460 บาทเมื่อกี้เราซื้อเท่าไหร่นะ750ถูกไหม อีก6 ที แมวเราต้องลุ้นให้แมวออกมาเยอะๆนะถ้าแมวมาเยอะๆเนี่ยตัวคูณมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ชอบนะเฮียชอบนะแบบว่าถ้าแมวมันถ้าแตกแมวนี่ก็คือบ้านแตกอะโคตรโคตรจ่ายเยอะแต่ตอนนี้ไม่แตกเลยนิ่งเลย2 ทีเองนะเฮ้ย ไอแมวนี่ไง นี่ไงมาพอดีเลยคูณ18 360 บาท น้อยไปหน่อยนะยังตามคุณไม่ทันนะได้แค่360 บาท แต่ก็ถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะนะ ถือว่าต่อชีวิตเฮียบัฟได้นิดนึงนะขาดทุนไป250 บาทก็ยังดีนะที่ขาดทุนไปแค่นี้ เดี๋ยวเราขยับ bet ไปที่20 บาทเลยดีกว่าค่อยๆขยับ bet ขึ้นไปเรื่อยๆขยับ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะดูซิว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่นะ มันก็ต้องมีสักครั้งที่เราได้แล้วก็ขยับ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมวัยรุ่น ครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้างเราซื้อที่ 1,500 บาทนะครับกับหมุน10ที่ วายมาโอ้โหไม่มีนะไม่มีแมวยังไม่ออกนะมาแล้วแมวคูณ2มาแล้วเป็นคูณ4แล้วครับผม ไปต่อหน่อย10มาไหม10ไม่มานะนิ่งอยู่นะนิ่งอยู่นะพัดคูณ4เป็นคูณ8 320ได้อยู่ ได้อยู่ซูชิซูชิไม่หล่นเสียดายเสียดาย เราต้องตามทุนอีก 1,200 นะครับ 1,200 คูณ12แล้วเว้ยคูณ12แล้วเว้ยขอสัญลักษณ์ที่จ่ายแพงๆหน่อย ขอสัญลักษณ์ที่จ่ายแพงๆหน่อยได้ไหม ขอเป็นซูชิแล้วก็พัดแล้วก็ได้นะถ้าเป็นแมวได้ก็ยิ่งดีเลยนะครับผม ดูเหมือนตานี้เราจะต้องพ่ายแพ้แล้วมั้งเนี่ยรู้สึกสังหรณ์ใจชะไงชอบก่อนนะ ไม่เป็นไร เฮียไม่หยุดแค่นี้หรอกเฮียจะสู้ เฮียจะต้องสู้นะครับทุกคนนะ144 บาทสงสัยตอนนี้ก็ อุ๊ยแถมเถอะถือว่าเฮียขอร้องแล้วกัน อีก2ช่อง scatter มาหรือไม่มาหรือไม่ไม่มาแถวสุดท้ายมาหรือไม่ มาหรือไม่โอ้โหแม่งเลยไปซะแล้ว หมดกันขาดทุน 1,010 บาท ไปขยับไปอีกที่30 บาทนะครับกับ 2,250 บาท เว้ยถ้ารอบนี้แตกอีกเรา ต้องกลับมาเท่าเดิมแล้ววะต้องกลับมา 1,500 แล้ววะต้องกลับมาที่20 บาทแล้วนะ ขอหน่อยรอบนี้ขาดทุนมา2รอบติดแล้วรอบที่3มันก็ต้องได้ปะวะ จริงๆเนี่ยตี 4เนี่ยเป็นเวลาที่ เซียนสล็อตเนี่ยชอบมาเล่นกันนะเพราะว่าเขาว่าแตกดีนะแต่ตอนนี้เฮียยังไม่แตกเลยนะมีแต่หัวแตกอย่างเดียวโอ้โหดูดิ แมวไม่มานะวิพัฒน์มาว่ะ คือแมวมันไม่มาวัยรุ่น แมวมันไม่มาตัวคูณมันไม่ออกอ่ะโอ้ดูดิโหยัดเข้ทั้งหน้า ดูมันที่นั่นน่ะแมวไม่ออกเลย โอ้โห ดูงี้กูไปเล่นสาวทำดีกว่าเอ้าได้แถมอีก10 ที18 ทีรอบนี้แหละ รอบนี้แหละ บางละจันก็บางละจันถือว่าแตกพ่ายกันเลยทีเดียวเชียว มาอีก มาอีกแมวมา แมวมาจะสั่นนานอย่าสั่นนานสั่นนานเดี๋ยวค้าง คูณ6แล้วครับผมอุ้ยมาอีกคูณ6เป็นคูณ12สะสมตัวคูณไปก่อนแล้วค่อยแตกทีเดียวก็ได้นะเฮียไม่ว่านะคูณ16แล้วครับ พัด โอ้ย10พัดแถวแรกพัดแถวแรกไม่มาปะโถ918 บาทแล้วเราต้องตามทุนอีกประมาณเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ตามทุนอีกเท่าไหร่ไม่รู้ 1,600 แล้ว 1,600 แล้ว รางวัลก้อนโตอีกแล้วบิ๊กวินอีกแล้ว720 บาทนะอีก14หมุนนะ ตามทุนอีกเท่าไหร่วะ600ไหมวะ สักโอ้ยคูณ26แล้ววะ เฮียว่ารอบนี้เฮียต้องได้แล้วล่ะถ้าไม่ได้นี่มันจะแปลกเกินไปแล้วนะ มันจะแปลกเกินไปแล้วถ้าไม่ได้เนี่ย 1,800 แล้ว 1,800 แล้ว คูณ30แล้วคูณ34แล้วอีก10หมุน โอ้โห40แล้วเย็ดเก้รอบนี้ขาดทุนก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วคูณ44 790ขนาดสัญลักษณ์โง่ๆอย่างนี้790เอาละตามทุนทันละทีนี้กำไรละ กำไรละ กำไรละมา ให้เฮียหน่อย790ไม่มาอีก7ที อีก7ทีตอนนี้กำไรแล้วนะครับ จะตามทุนที่เฮียเอาเข้ามาทันแล้วนะ ไม่มาโอ้โห46เหลือ6หมุน อีก6หมุน เฮ้ยเฮ้ยอย่านิ่งอย่านิ่งมาแล้ว มาแล้ว1,500มาแล้ว เท่าไหร่ 4,900แล้วกำไร 1,400แล้วครับ พัดมาคูณ50 600พันโล อีก3หมุนขอหน่อยดิคูณ50แล้วนะเว้ยขอแตกหนักๆทีนึงวะ ขอแตกหนักๆทีนึงวะ ขอแตกหนักๆทีวะมาหน่อยวะ ซูชิมาโอ้พัดอีก ซูชิแถว2ไม่มาทีสุดท้าย หมุนครั้งสุดท้ายกับคูณ52มาไหมมาเจมาอีกไหม คิงมา ซูชิแถวแรก พัดคูณ54แล้ว คูณ56โอ้โหกำไร4,900เย็ดเคของจริงของจริงรอบสุดท้ายแค่นี้เฮียพอเลยกำไร 4,900ถอนแล้วพอแล้ว กำไรเกือบ2เท่ากับที่เอาเข้ามานะเอามาเข้ามา 5,000 ได้ 9,900 อย่างนี้ก็พอแล้วครับผม ไปเลยดีกว่า นี่เวลา 4:30 ประมาณไม้ที่3นะ free spin นะอย่าลืมดูไว้เป็นตัวอย่างนี่โอเคนะทุกคน ตอนแรกว่าเสียตอนนี้ได้แล้วนะโอเคเอาไว้วันนี้เฮียพอแค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเฮียถอนแล้วไปแล้วเจอกันสวัสดีครับวัยรุ่นเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เฮียด้วยนะแล้วก็มีอะไรมาสอบถามกับเฮียได้ที่ @buf55 นะครับ ยังไงวันนี้เฮียไปนะครับบ๊ายบายครับวัยรุ่นเจอกันครับ see you tomorrow ครับบ๊ายบาย